วันนี้รากหญ้ากีฬาไทยเดินทางมาติดตามเรื่องราวของทีมบ้านฟุตบอลอะคาเดมี่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับซึ่งเกิดจากโค้ชพงศ์สิริพงษ์นามแก้วเมื่อสี่ปีที่แล้วขณะที่เป็นผู้ฝึกสอนของโรงเรียนบ้านเกิ้งอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นจุดประกายแนวคิดอยากจะกลับมาสร้างนักเตะเยาวชนที่บ้านเกิดจึงใช้เวลาว่างในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาขอใช้สนามฟุตบอลโรงเรียนบราบือเป็นสนามฝึกซ้อมโดยให้ค่าบำรุงสนามแก่โรงเรียนเนี่ยเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเปิดสอนฟุตบอลให้กับเด็กๆในท้องถิ่นอายุระหว่าง เจ็ดถึงสิบสี่ ปีกว่า ยี่สิบเจ็ด คน วัตถุประสงค์หลักๆก็เพื่อให้เด็กๆห่างไกลจากยาเสพติดต่อยอดสู่อะคาเดมี่สโมสรอาชีพแหละครับ
บ้านฟุตบอลอะคาเดมี่ต่อตั้งมาแล้วปีที่สี่ครับสี่ปีแล้วที่ตั้งมาก็เพื่อเพื่อจะให้พัฒนาเด็กๆนะครับที่สนใจในด้านกีฬาฟุตบอลครับเข้ามาเล่นเพื่อสุขภาพร่างกายบางคนมาก็ยังไม่เป็นเลยแล้วก็ ฝึก ต่อยอดให้เขาผมเองก็มีร้านนะครับร้านเป็นของตัวเองเปิดร้านบ้านฟุตบอลในตัวเมืองอำเภอนี่ครับสำหรับร้านกีฬาผมก็ ถ้าฝ่ายทางอะคาเดมี่ขาดเหลืออะไรผมก็สนับสนุนนะครับสำหรับเด็กๆที่ไม่มีถุงเท้าสนับแข้งอะไรผมก็ ช่วยสนับสนุนช่วยเหลือผู้ปกครองนะครับแต่ผมก็จะคัดเหมือนกันไม่ใช่ไม่ใช่ให้ทุกคนนะครับให้พวกพวกที่ขยันนะครับขยันทุนทรัพย์ของผู้ปกครอง ไม่ไม่มีนะครับ การช่วยเหลือเราก็จะเข้าไปถึงนะครับ
โดยค่าใช้จ่ายบางส่วนผู้ปกครองสนับสนุนนะครับที่เหลือโค้ชพงก็จะหามาเติมเต็มด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเปิดร้านขายอุปกรณ์การกีฬาอยู่แล้วเด็กคนไหนไม่มีอุปกรณ์ชุดแต่งกายนะครับโค้ชพงก็จะหามาให้แต่มีข้อแม้ว่าเด็กคนนั้นจะต้องไม่ขาดซ้อมเลยหรือถ้าขาดซ้อมต้องมีเหตุผลมีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างเต็มที่ส่วนผู้ปกครองเองก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของลูกๆนับตั้งแต่เข้ามาฝึกฟุตบอลกับโค้ชพงเช่นนายสรันพัฒน์คำศรีแก้วและนางสาวพินิดาพิมจินดาผู้ปกครองของน้องเขตเด็กชายกสิดิตคำศรีแก้วนักเตะเยาวชนฝีเท้าดีของบ้านฟุตบอลอะคาเดมี่ที่เห็นความเปลี่ยนแปลงของน้องเขตมีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตมากขึ้นฝีเท้าพัฒนาขึ้นและที่สำคัญเรียนดีขึ้นอีกด้วยล่ะครับ
เห็นโค้ชเขา เขาซ้อมเขาฝึกฟุตบอลก็เลยลบเร้าอยากจะไปฝึกไปเล่นด้วย ผมก็เลยพาไปสมัครพาไป ที่บ้านฟุตบอล โค้ชก็บอกว่ายินดียินดี ฝึกสอนให้ ผมก็เลยพาไปตั้งแต่อายุหกขวบครับ
ก็เขาก็จะมี ความรับผิดชอบขึ้นนะคะพัฒนาการของเขาจะจะ เยอะกว่ารุ่นรุ่นรุ่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ทั้ง พัฒนาการด้านร่างกายด้วยนะคะเพราะว่า ส่วนมาก ครอบครัวจะตัวเล็กก็เลยอยากให้ลูกเล่นกีฬาเพื่อจะพัฒนาให้เขามี สุขภาพที่ดีแล้วก็ ร่างกายจะได้โตไป ตามวัยของเขาอะค่ะการการเรียนก็ยังได้ดีอยู่ก็ระดับที่หนึ่งที่สองประมาณนี้ค่ะก็ ก็ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ทุกเทอม
ที่ผ่านมามีเด็กๆจากบ้านฟุตบอลอะคาเดมี่สามารถต่อยอดสู่อะคาเดมี่ของสโมสรอาชีพและโรงเรียนกีฬาได้หลายคนทั้งโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครราชสีมาโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นและโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีเพราะรากฐานของกีฬาคือการพัฒนาเยาวชนเอกชัยเชื้อรบถ่ายภาพเมธีชิมจิ๋วรายงาน